สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด และ บริษัทกันตนา เต็มใจเสนอ คดีเด็ด
ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม
Bristol Myers, makers of Bufferin, the modern drug that brings relief from headache pain and protects against stomach discomfort. The new Polaroid ten-second automatic camera. Only three buttons to push. One, two, three, and in just ten seconds, a finished picture. Contac, the decongestant capsule that relieves hay fever misery and head cold congestion up to twelve hours. All day or all night relief with Contac. Johnson's Baby Powder and other fine baby products. Studebaker Corporation and your Studebaker.
ทีนี้มาดูเคล็ดลับการหนีพนันที่ถึงฆาต
พอตำรวจมาวงไพ่ก็แตกกระเจิง ใครจะหนีไปทางไหนไม่รู้ แต่นายคนนี้แกเด็ดครับ
ทางไหนวะเนี่ย
แกคิดทันทีที่แบบนี้ใครจะมาหลบ แต่เอาวะ ถึงแม้มันจะยุบยุบหน่อย แต่น้ำหนักคนคนเดียว ระวังอีกสักนิดมันคงรับน้ำหนักไหวนะ ว่าแล้วแกก็หลบเลยครับ แต่พักเดียวก็เกิดเหตุการณ์นี้
เฮ้ย ไปลงที่อื่นเลยมึงอะไป
เฮ้ยกูขอลงด้วยคนไม่ทันแล้ว เอาสองคนเอาอยู่ แต่ไม่เท่านั้นสิครับ
เฮ้ย ไม่ได้แล้วเว้ยเดี๋ยวมันพัง เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้เว้ยเดี๋ยวมันพัง
เอามาอีกคน พอสามคนก็สั่นสิครับ จะพังแหล่ไม่พังแหล่อยู่แล้ว
มึงอะ แล้วเฮ้ยนิ่งนิ่งสิวะ เฮ้ยนิ่งนิ่ง
ระหว่างที่กำลังรอลุ้นอยู่นั่นเอง แกก็ตกใจสุดขีดเมื่อเงยหน้าขึ้นมา เจอแบบนี้เข้า
เฮ้ย เฮ้ยอ้วนเฮ้ยอ้วน มึงอย่าลงมานะมึงไปที่อื่นเลยเปลี่ยนตาอะไรดีไงมึงก็ไม่ต้องมาไปที่อื่นเลยไป
ไม่ทันแล้วให้กูหลบด้วย
เฮ้ยไม่ได้เว้ยเดี๋ยวมันพัง
โอ้ยเมื่อกี้มึงอะตั้งสามคนกูคนเดียวทำไมจะลงไม่ได้
แต่แกไม่ฟังเสียงใครละครับ และแล้ววันโลกาวินาศก็เกิดขึ้น ตอนสัตว์ประหลาดสีเขียว
ไอ้อ้วน กูบอกแล้วอย่าลงมา
ขอโทษกูไม่ตั้งใจ
มึงคนเดียวเลยทำให้ถูกจับเนี่ย
คนเดียวกูมึงตั้งสามคน
โอ้ตายตาย
พูดมาได้ว่าตัวเองคนเดียวเพื่อนสามคน ยังไม่ยอมรับอีกว่าเป็นต้นเหตุ ไม่ได้เป็นต้นเหตุธรรมดานะครับ แต่เป็นต้นเหตุที่ใหญ่มากด้วย
งานนี้ตกหลังคาไม่เป็นไร ถ้าเป็นตกรถ งานเนี้ยจับยาวแน่นอนเลย
ใครมีเรื่องดี ใครมีเรื่องเด็ด ส่งมาให้เราดูที่รายการคดีเด็ด ตู้ปนสองปนฝบึ้งทองหลาง กรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สอง